สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า วันนี้กินข้าวแลงกับลาบไก่จ้าพี่น้อง ลาบไก่ซุปบักเขือจ้า มา มากินนำยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านจ้า ลาบไก่หน่อยหนึ่ง ซุปบักเขือหน่อยหนึ่งจ้า กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง มา มา มากินเป็นหมู่ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนะจ้า มีหัวปลี มีหัวปลี มีแรดิช มีอันอิหยัง มะข่าลิ้น บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้าบ่ได้จ้า ไปหลงเอิ้นแต่บักข่าลิ้นเนี่ย ข่าลิ้นกินมันก็คันล่ะเนาะ มา มาจ้า มากินกันเลยจ้าพี่น้อง ลงมือกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้าพี่น้อง กินข้าวกับลาบไก่ หลานเขยเฮ็ด ลาบไก่ซุปบักเขือ ยายต่อมเฮ็ดเอาเอง มาเด้อจ้า มาเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนจ้า ลูกๆ หลานๆ จ้า แบ่งมากินอยู่ผู้เดียว มันบ่เข้ากล้องนำยายต่อมค่ะพี่น้อง ผู้อายกล้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจยายต่อมจ้าพี่น้อง ดีใจหลายจ้า ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ตกน้ำอย่าไหล ตกไฟอย่าไหม้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อจ้า กินไปนำให้พรไปนำ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ยายก็ทยอยทยอยไปเบิ่งเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ อยู่ดอกจ้า เบิ่งกันให้เฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นผ่านแล้วก็ดีใจนำเพิ่น บ่ทันผ่านก็สู้ต่อไป แนวเฮามักเด้เนาะพี่น้อง ซุปบักเขือใส่อันปลาทู ลาบไก่ หลานเขยเฮ็ดแซ่บ กินข้าวห่อเจ้าของล่ะพี่น้อง ข้าวเหลือมามื้อเนี่ย เงียบ ขายของพี่น้องเนาะ มื้อนี้เงียบ มีคนเท่าไหร่อะ ผักลิ้นฟ้า ผักบ่ค่อยหลายนี่พี่น้อง เผ็ดไหมจ้า ลูกโดดหน่วยเดียวนึงก็ได้ มันหมากคาลิ้นเนาะ โอ้ หมากลิ้นฟ้าเนาะ อยู่ห้องยาย ห้องยายต่อมมัน เจ้ากินกัน เสียงดัง แล้วอันยายต่อมก็เลยแยกมากินผู้เดียว ห้องลูกสาว เซาคนละบ้านอยู่ สาวเซาพี่ ยายต่อมเซาสุดซอย โอ้ย ลาบไก่ก็แซ่บพี่น้อง โอ้ย อย่าฟ้าวเบียยายต่อมเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งจะกินข้าวให้กันเบิ่ง มันมีแนวสิเว้าจ้ะ ยายเว้าก็บ่เก่ง ทักทาย พอให้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะพี่น้อง ห่อสองห่อ ยำ น้ำข้าวคั่วแน่ๆ เลย นี่น้ำข้าวนี่บุ คือซ้ายเหรอ อย่างกวดนี่ ใส่แว่นตาเด้อพี่น้อง ยังใบ้หาหม่องเข้าที่ออกอยู่ เงินตายเนาะ ยายต่อมนี่ก็ได้ ใบ้หาอยู่ ขนาดใส่แว่นตา เบิ่งใกล้ๆ อันยายบ่ค่อยเห็นจ้ะพี่น้อง ยายต่อมเป็นตาฟางๆ เบิ่งใกล้ อิ่มแล้วจ้า กินผู้เดียว เห็นแต่ข้าว น้ำตาลยังหลายเนาะ ข้าวเหนียว ขออนุญาตด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย แก้วในตัว กินผู้เดียวดอกเนาะ บ่ต้องใส่แก้วนั่นก็ได้ดอก คลิปนี้ยายต่อมก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย ข้าวติดปาก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เบิ่งกัน เดี๋ยวยายต่อมก็สิไปเยี่ยมบ้านพี่ๆ น้องๆ คือกันนะจ้า เยี่ยมเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะ ไปแล้วจ้า โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อจ้า